สีขยี้ข่าว อ้าวมาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นในวัดค่ะแล้วไฟไหม้รถเก๋งด้วยอุ้ยพระเณรต่างแตกตื่นตกใจช่วยกันดับไฟใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งถึงกับขั้นร่ำไห้จากเหตุการณ์นี้เลยอ้าวเพราะอะไรล่ะคะเล่าไม่ธรรมดาเล่าแบบแรปข่าวครบจบในหนึ่งนาที ช่วยด้วยไฟไหม้ ที่วัดไสร่าในอำเภอทุ่งใหญ่ยามเที่ยงมีเสียงดังสลับแสงแดงแห่งเปลวไฟไฟไม่รถพระเณรในวัดต่างตกใจตั้งสติกันได้รีบดับไฟกันเร็วไว น้ำในถังกะละมังหม้ออยู่ไหนรีบสาดน้ำแต่มันก็ยากน้ำน้อยยอมแพ้ไฟ พระมารวมพลังกันเข็นรถบัสเกรงว่าจะลุกลามอีกคันจนมอดไหม้ เรียกด่วนเลยเจ้าหน้าที่กู้ภัย ยี่สิบ นาทีผ่านไปเหตุสงบลงได้ พบรถเก๋งถูกไฟไหม้พังเสียหายสอบสวนหาความไหมว่าทำไมเกิดขึ้นได้ เกิดเพราะต่อเติมรถรากเรือพระผิดพลาดช่างเชื่อมทำกระเด็นจากเศษไฟ เกิดไฟวอดทั้งคันช่างเข่าทรุดนางร้องไห้ไม่หยุดด้วยความเสียใจ พระปลอบใจเอาเธอโยมมันไม่เป็นไร
มันเจียมเล็กไง เจียมเล็กเด่นเหรอ อย่าลองอย่าลองไม่ยังปลื้มของประเทศ อ๋อ ตัวเองเจียมแล้วไปถือของเหรอ อืมอืมมันเชื่อมเหล็กแล้วมันไปซื้อของเพิ่มกลับมาไฟไหม้แล้ว เอออย่าลองอย่าลองไม่ยังปลื้มมัน อาจารย์จัดการเองเลย
ทำดีที่สุดและอุบัติเหตุมันห้ามไม่ได้อะ หลังจากนี้จะหารถลากเรือพระใหม่ส่วนทะเบียนอยู่ด้านหน้าจะส่องหาลาภก็ไม่ขาดแต่อย่างใด อืม โอ้เห็นใจค่ะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะเหตุไฟไหม้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะไม่เป็นไรไฟไหม้อย่าเสียใจทุกคนปลอดภัยเป็นพอนะคะและทั้งหมดนี้คือศรีขยี้ข่าวสวัสดีจ้า ศรีขยี้ข่าว